ดอกไฟครับ
มันจะออกดอกเดียวอุ้ยพี่
ฮะ
พ่นพ่นพ่น
โอ้ยมันกำลังสิออก
กำลังออกกำลังออกยุ่งเงายุ่งเงา
โอ้
พี่พี่พี่
คนพ้นนี่มีผู้ใดกินเลยเนาะ โอ้พี่กำลังหมุนออก
อุ้ยพี่พี่พี่ก็มีพี่
โอ้ยกำลังแตกออกตัวนั้น
พี่พี่พี่อุ
โอ้ยยังงามเลยครับ
้ยมาแล้วมันมันมัน
โอ้
เห็นไหมบ่
มาแล้ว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 เนาะ
อุ้ยหุ่นหุ่นหุ่น
โอ้ยนี่
อุ้ย
นี่ทั้งลมก็มี
เมียนเห็นอยู่ โอ้หักโป๊ะเลย
โอ้ขามันยาวจังโอ้พอดีพอดี
หายาวแห้งแล้ว โอ้ย
โอ้มันกำลังสิออกเนาะ ดอกไฟสี่จูม
น้องขายาวจังบ่
โอ้ยเป็นดินดินทรายดิเป็นบนเป็นดินเหนียว
เนี่ยมึง
น่าเตือนเลย
พี่
ดอกงามเลยครับ โอ้ยใหญ่เลย โอ้ งามเองเนาะ
พูดพูด
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ครับสวัสดีกับผมพอกันกับบ้านสาวน้องคือเก้าครับ
พอกันวันนี้ก็พอกันเสาร์วันอังคารเนาะ
เมนครับ
อังคารที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเด้อจ้ะ วันนี้วันสนองกับพาพี่น้องเขาเราปลาคือเก่าเนาะ
เมน
วันนี้กับพาพี่น้องมาที่อำเภอคำพนเกียรติจังหวัดยโสคือเก่าเนาะจ้ะ
ครับ
กลับไปลุ้นไปตามเมืองจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิได้งานได้กี่มาเนาะ
เมนครับ
วันนี้สนองกะร่างกายบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยเด้อจ้ะ
อ่านอีกแล้วสนง
กลับไปลุ้นไปตามเมืองจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่เนาะ
ครับ
ไปจ้า
ไปกันเลยครับ
เจ็บเจ็บท้องไปเลยนะบ่าว
โอ้ยเป็นพาเมื่อนอนเดี๋ยวนี้
ไป
ผมครับสนงคนกำลัง ก่อนคนสิเขาป่าครับ ขอจะเชียร์ทาง เจ้าป่าเจ้าเขาเนาะ ก่อนเราสิเขาเก็บเห็ดทุกป่าครับทุกครั้งที่เขาป่า ไปครับ ไปเราหาเห็ด นำสาวนงกับบาลานครับ พุ่นละไปพุ่นละ
ดอกแรกของเราเป็นไข่เนาะ
นี่ครับ
สี่หกโมงซะเด้อจ้ะแต่ว่าในป่าเพิ่นก็ยังเหมือนคือเก่าเนาะ
นี่มีปลา
ป่าเพิ่นขึ้นนะจ้ะ มานเต็มตาหล่นตาเด้อ
ขึ้นครับ ไข่เขียวครับ จุ่มนึงครับ
อืม พอที่จุ่มๆเนาะบ่าเนาะ
นี่ จุ่ม
อยู่กับทางนี่บ่ได้เอาเนาะโอ้ยขึ้นลาบ่าวสมบ่เพิ่นบ่เอาเด้อคุณโอ้ยจะเสียดายเนาะ
โอ้เอา อืมเพิ่นบ่เห็น
เอานั่นไงนั่นไง
โอเคเชื่อ
เดี๋ยวเด้อเกิดได้หลายเด้อบ้านเด้อ
เอ้ย
เก็บตัวบ่อุ้ย
เห็ดตัวใหม่เป็นได
งามแม่แล้วบัดเนาะ
หาหมอ
โอ้ยสุดยอด
เอาอยู่บ่จังซี่
อุ้ยเอาแน่บ่าวเอ้ยงามคือแท้
ออกดอกเดียวก็งาม
งามแม่แต่บ่าวอุ้ย
โอ้ ดอกงามแฮงครับ
เชิญพี่น้องเฮาหลาย
บางมือสาวนง
เชิญพี่น้องเฮาหลายขนาดเนาะ
แม่
อืม
ไข่เขียวจุ่มครับโอ้ขา
อุ้ยขา
ยังยาวเลย
อุ้ย ใส่ราคาเพิ่นว่าอุ้ย
โอ้ยหักคือยังจ่อมัน
นี่ล่ะบ่
เบิ่งซะน้องมันแม่นบ่
พาเฮ็ดไปเลยเถอะ
อุ้ย
โอ้ย
มันกำลังขึ้น
ไว้ไว้ไว้
เอา
เดี๋ยวก่อนเนาะ
เอาเลย
มีโอกาสได้เกมเป็นหมู่บ่เนาะจ้ะพี่น้องไต่อยู่เบิดคืน
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเด้อกัน
แต่บ้านนั่นน่ะพี่น้องไต่อยู่เบิดคืนโอ้บ่พากันนอนเลยตัวนี่
อืม ดอก
พี่น้องบางท่านเพิ่นก็ว่าให้ดึงเอาบ่ต้องเสียมจิ้มดึงไว้เด้อจากขนาดเสียมจิ้มบางดอกยังดึงยากเนาะ
อืมบ่ได้ครับ แม่ครับโอ้คุณจุ้ม
เรื่องไหนก็บ่
โอ้โห
โอ้ยดอกว่าอุ้ย
จุ่มบ่นี่น้อง
บ่แม่นมันเพิ่นหักแต่เขา
โอ้ยงามเลยครับ ขา
พ่นพ่นเฮาเก็บเมื่อวานนี่ก็บ่มีเนาะ
บ่ขึ้นเลยครับ
เห็ดผึ้งตอง
แม่นครับ
เห็ดปวกตาบ
ตาบหน่อย
บ่พอคือของเจ้าเจอเมื่อวานนี่เนาะ
แม่น
อุ้ยสามดอกแกงอีไป แม่บ่าวว่าสองดอก
อือสองดอกได้
เฮ้ย
อืมจักดอกกัน
เออดอกคือกันบ่เนี่ย
สวย
ถ้าน้องมาร่วมกันแล้วได้นั่น ร่วมกันแล้วได้ดอกหนึงพอดี
อืมพี่ ซ้ำกันกัน
ฝนบ่ตกเนาะทางนี้เนาะ
แม่น
เฮ็ดไข่สะอาดแฮงจ้ะ
อืม เดี๋ยวอยู่จุ่มหนึ่ง
โอ้หาใหม่ซ้ำว่ะ
เรียบไหม
โอ้ขาสั้นๆหนึ่ง
ขาเลย
รอกันงานตัวสั่น ดินทรายมันจะขายาวเนาะ
นี่นะ
นี่มือมันเป็นสนองทาเล็บเด้อจ้ะสนอง <laughs> น้องผมเป็นว่าล้านใส่ถุงมือเด้อจ้ะจักขาดตอนไหน ล้างบ่ออกเนาะบ่าวเนาะ
ไข่ก็
ถี่แฮะ
ไข่ก็หูอยู่ตัว หูดับหมด ตองครับ
ให้สูตรเนี่ย
ขนมหัวจ้างอย่างวันนี้
อืม
มาห่อยังล่ะ
อ้าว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 พี่น้องพ่อลูก
ไข่เขียวอ๋อ
อืม
แต่แนวอยากแต่นอ ไฟสี่จูม
เอ้าขายาวจังบ่
อ๋อเป็นดินดินทรายดิเป็นบ่เป็นดินเหนียว
เนี่ยมึง
น่าเต็มเลย
คอยกินคอยงานเป็นอย่างนี้เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าพี่น้องเฮาไต่อยู่เบิดคืนจ้ะ
โอ้คือดอกงามแต่
ออกใหม่นะ
ผลทั้งหลังอีก
ดูดอก แห้งจังแห้ง
ปุ๊บเนี่ย ดอกงามนะครับ จุ่มงามนะครับ
อืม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 
ลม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  ผึ่งเหลืองดอกนี้ครับ
อืม
อืมงามครับ
เอาเลยจ้ะ โอ้ก็พันหนึ่งเยอะๆจ้ะ ผิด
โอ้ยสูงกัน งามเองเนาะ
งามคัก
โอ้ยแต่จุ่มงามไหมครับ ดอกใหญ่มากนะครับ ไข่เขียวครับ อืมตกไฟครับ
มันจะออกดอกเดียว อุ้ยพี่
ฮะ
พ่นพ่นพ่น
โอ้ยมันกำลังสิออก
กำลังออกกำลังออกยงเอายงเอา
โอ้
พี่พี่พี่
พ่นพ่นนี่มีผู้ใดกินไหมเนาะ โอ้พี่กำลังหมุนออก
อุ้ยพี่พี่พี่ก็มีพี่
โอ้ยกำลังแตกออกตัวนั้น
พี่พี่พี่อุ
โอ้ยยังงามเลยครับ
้ยมาแล้วมามามา
โอ้ มาแล้ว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 เนาะ
มามามา อุ้ยหุ่นหุ่นหุ่น
โอ้ยนี่
อุ้ย
นี่ทั้งลมก็มี
เมียนเห็นอยู่
น่ะ
อืม
เฮ้ยไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืมโอ้ยขา
หายใส่หรือเปล่า
ขาทั้งลมอยู่เด้เนาะ โอ้ย
นี่ยังเราออกเองออกเองเลยเอาอีกเลย
ข้อห้อง
โอ้หักโป๊ะเลย
โอ้ยขามันยาวตัวนี้โอ้พอดีพอดี
โอ้ยยังแห้งแล้ว โอ้ย
โอ้มันกำลังสิออกเนาะ
ขอบคุณพี่น้อง
ขุด
ทางอื่นเห็นเพิ่นคุ้นมาหมดเลยจ้ะนี่
โพ่นแตกเบิดปลูกผักได้
ความสนองกับบาลานนี่บ่ได้ถือว่า เฮ็ด <laughs> แบบรุนแรงเลยนี่
บ่ได้เอาคักเด้อครับ
เห็นจ้ะ พี่น้องเพิ่นขุดเลยเด้อจ้ะนี่ขุดจนจน
มันขุดเอาหอด
ปลูกผักได้เพิ่นจ้ะ
แม่น มันขุดเอานั่งอันกับมันเป็นดอกอยู่เนาะมันขุดเอา
เห็นจ้ะ อ๋อหมาน
สองครับ เอาหน่องนางสองเนาะ เฮ็ดปวกซะหน่อย
เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่
โอ้ยเฮ็ดไข่ไงครับ
งามแห้งจ้ะ
โอ้
คือมาไงเลย
โอ้ย
โอ้ย
น่ะ
โอ้ย
นี่บางเด็ดนี่ โอ้ยไงดิ
โอ้
โอ้
ย
งามเองเนาะ
งามพูดพูดจ้ะ จูมเฮ็ดนั่นแหละนะ
เมียนครับ จุ่มครับ
โอ้ยขา
อ้วนเลยเนาะ
เมียนจ้ะ โอ้ยเหลืองเนาะ
นี่ครับ เห็ดนาเลครับ
ไม่ไข่มันจุ่มหลายเนาะ
นี่ครับ ดอกเดียวครับ นี่ครับ เห็ดปลวกไฟได้ครับกำลังแตกออก นี่ดินเป็นดินโพดมันแตกมันยายสิครับ
เห็นหลายโพนอยู่เนาะ
แมนครับ
แต่ว่าบ้านเราสนุกจักสิท่านพี่น้องบ่เพิ่นไต่บ่เด้อจ้ะ
ว่าพี่น้องกลางคืนมาเพิ่น
มันก็แม่นเนาะ
นี่ก็แมนครับหัวขาว
กำลังโผล่จ้ะว่ากลางคืนเพิ่นไต่เพิ่นคืนเนาะ
แมนครับ
เฮามาหายามมื้อเช้าหากลางเว้นก็สิยากแน่เนาะ
<laughs>
คันพ่อก็ถือว่าเฮาสู้เฮามานแห้งเนาะ
เลือกหลอดตาเพิ่นนะครับ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าแต่กลางคืนนี่ เพิ่นเห็นไว้เนาะ
เฮาก็เห็นไว้หลายโพนอยู่เนาะบ่าวเนาะ
โอ้ แมนครับ
แต่ว่าจักสิท่านพี่น้องเพิ่นบ่เด้อจ้ะ
อุ้ยยังไง
เครื่องไม้ผ้า หก
ครับพาพี่พาน้องย่างออกไปหารถเฮาแล้วครับ ย่างหาเห็ดไปเรื่อยครับ มันก็ฮ้อนอบเอาแห้งครับมัน เอาเห็ดหยังน้อสิออกอีก แดดเบิดมือเลยครับมัน ครับ เราจะไปเบิ่งยอดเห็ดงานได้หามันมานี่ครับ ครับนี่ยอดเห็ดของเราสิได้สิมานมานี่ครับ
หลักๆของมันนี่จะเป็นเห็ดไข่เนาะ
แมนครับ
เห็ดเท่านี้บ่ได้ทายทุกดอกเด้อจ้ะเป็นแค่เป็นเห็ดเอเห็ดเห็ดผึ่งตองเนาะเห็ดข้าวดินดอกงามๆจังซี่ซะน้องก็
แมนครับ
บ่ได้ทายเด้อจ้ะแล้วก็เห็ดไข่บางดอกก็บ่ได้ทายเนาะเพราะว่าเฮาเข้าป่ามากะ เหลืออยู่สิบห้าหรือยี่สิบนาทีสิสิหกโมงเช้าเนาะ
แมนครับ
ในป่าเพิ่นก็ยังมืดอยู่จ้ะช่วงที่เฮาใส่ไฟก็ได้ทายบ่กี่ดอกเนาะ
แมนครับ
บางซะน้องก็เก็บเอาเลยจ้ะแต่ว่าเฮาก็ยังพอเห็ดปวกแดงปวกฟานเนาะปวกฟานหรือว่าปวกไฟเนาะจ้ะกำลังงะ
แมนครับ
งาโพ่น
กำลังแตกโพ่นก็มีครับ
แม่นแต่แต่โพ่นก็มีนี่คือเฮาเฮาเก็บนี่บางดอกก็กะพ่นขึ้นมาแตกโพ่นขึ้นมาอยู่เนาะ
แมนครับ
แต่ว่าบาลาสนองจักสิมาท่านพี่ท่านน้องมาเด้อจ้ะเพราะว่าบางโพ่นน่ะก็แตกหลายอยู่เนาะ
แมนครับ
แต่ว่าพี่น้องเฮาก็คือว่าน่ะเนาะก็คือมันก็ไต่หาอยู่หากินเนาะถนัดไผถนัดมันจ้ะแต่ว่าบาลาสนองนี่
แมนครับ
บ่ถนัดเลยจ้ะขนาดมาเหลือสิบนาทีสิบห้านาทีสิหกโมงเช้าสนองมาลองเอาไฟใส่หัวสนองยังโอ้บ่เป็นตายางเลย แต่ว่าเฮาถนัดกลางเว้นหลายกว่าเนาะ
แมนครับ
อีกอย่างหนึ่งมื้อนี้สนองก็ร่างกายบ่เต็มร้อยปานใดเด้อจ้ะบ่บ่ค่อยเป็นตาอยู่เนาะ
แมน
ก็สิได้พาพี่น้องเฮากลับบ้านคลิปมันก็อาจสิบ่ยาวแฮงเนาะ
ครับ
ก็กดติดตามมาล่างสนองไว้เด้อจ้ะติดตามไปเรื่อยๆเนาะ
แมนครับ
เพราะว่ายังเหลือเห็ดปวกน้ำแกงเนาะบ่าวเนาะที่เฮาเก็บปีที่แล้วนี่โอ้หมู่ใหญ่แฮงเด้อจ้ะหมู่หนึงได้สองตาก็อีกถุงหิวเนาะบ่าวเนาะ
แมนครับ แมน
ได้เก็บมีแต่หมู่ใหญ่ๆเด้อจ้ะปีที่แล้วเนาะ ปีนี้ก็รอลุ้นรอติดตามไปเรื่อยๆเนาะว่าเฮาสิหมานบ่เนาะจ้ะ
แมนครับ รุ่นไปมือต่อมือเนาะเพราะว่า
แม่น
เฮาสิพาพี่พาน้องไปหาเฮ็ดหยังหาปลาได้แน่ครับ
เดาบ่ออกเนาะว่าแต่ละมื้อเฮาสิพ้อเฮ็ดหยังสิมาหน่อยมาหลายปานใดเนาะจ้ะเดี๋ยวก็จังรอลุ้นกันไปเรื่อยๆเนาะ
แมนครับ แมนครับ ครับประมาณซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วครับ
แม่นจ้ะพี่น้องเฮาก็หลายนำแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
แมน ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไรก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากบาลานครับ
จ้ามาแล้วสนองขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้ว่าสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพอกันคลิปใหม่จ้า